วันวิพี่ถามหน่อย
อืม
ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะมีไอตัวโปรแกรมคุมหิวอ่ะมันคืออะไร
ค่ะ อ่าอย่างที่เขาเรียกกันเนาะเปปไทด์คุมหิวมันก็คือง่ายๆเลยก็คือปากกาที่จิ้มพุง
อืมอืม
แล้วก็ช่วยในเรื่องลดน้ำหนักด้วยลดน้ำตาล
มันช่วยได้จริงใช่ไหม
ช่วยได้จริงค่ะอย่าบอกว่าคุณจะใช้
ใช่
ผอมอย่างนี้จะใช้อะไรใช้ไปทำไม
เพราะว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาเรื่องขาใหญ่
อ่ะ อ๋อขาใหญ่คือไขมันใช่ไหม
มันจะช่วยไหม คือกะว่า ใช่กับไขมัน
อืม ก็ถ้าถามว่าช่วยไหมมันช่วยได้ค่ะเพราะตอนนี้มันมียาตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาก็คือชื่อยา
อืม
tirzepatide ก็คือฉีดครั้งละหนึ่งสัปดาห์แต่ตัวเนี้ยถามว่าต่างจากตัวเดิมๆยังไงอย่าง
อืม ค่ะ
semaglutide หรืออะไรเงี้ยต่างยังไงก็คือตัวยา tirzepatide อะค่ะตัวเดิมมันคือ จี แอล พี วัน จี แอล พี วัน เนาะตัวเนี้ยคุมหิวตัวจี
อืม อืม
แอล พี วัน คุมหิวด้วย ทำให้เราอิ่มนานขึ้นแต่ตัว tirzepatide เนี่ยมันมีฮอร์โมนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งชื่อ
อืม
จี ไอ พี
อืม
จี ไอ พี เนี่ยมันจะไปจับโดยตรงที่ไขมันเลย มันจะไปช่วยเอาไขมันมา burn เวลาเราลดน้ำหนักมันจะมีลดกล้ามเนื้อกับลดไขมันใช่ปะตัว
อืม
tirzepatide อะค่ะมันจะไปลดที่ไขมัน มันจะไปเอาไขมันออกมาใช้ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้ยาตัวนี้มันจะเหมือนเราได้ลดน้ำหนักไปด้วยและลดไขมันไปด้วย ซึ่งถ้าพี่เอมม่าอยากลองใช้ก็ใช้ได้ อ่า โดยให้เริ่มจากโดสเริ่มต้นก่อน อ่า ก็คือ
เริ่มลดยังไงนะคะ
ก็คือโดสเริ่มต้นของตัว tirzepatide ค่ะ ก็จะเป็น สองจุดห้า มิลลิกรัม สองจุดห้า มิลลิกรัมใช้ไปก่อน สี่ สัปดาห์ ถ้าพี่เอมม่ารู้สึกว่า
อืม
เอ้ย สัดส่วนมันลดแล้วอย่างเงี้ย ก็สามารถหยุดยาได้นะ คือพอใจตรงไหนยาเนี้ย พอใจตรงไหนหยุดได้เลย
อืม
พอใจเข็มแรกเข็มสองหรืออะไรหยุดได้เลยค่ะ
อืม
อย่างเช่นสมมุติรู้สึกว่า แต่ที่แนะนำก็คือยาแนะนำว่าถ้าพี่เอมม่าใช้ยาด้วยใช่ป่ะคะ แล้วก็คุมอาหารด้วย คือลดอาหารไขมันด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปออกกำลังกายด้วย
อืม
เอ็กซ์ไซส์ร่วมด้วยอย่างเช่นเราอยากได้ขา เพราะพี่เอมม่าเนี่ยผอมอยู่แล้วเนาะ แบบผอมแต่อาจจะมีปัญหาเฉพาะจุด พี่เอมม่าก็ต้องไปออกกำลังกายที่ช่วงขาเพื่อให้ไขมันมัน
อืม
burn มากขึ้นไปอีก ก็เหมือนได้ใช้ยาด้วย
อืม
แล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วย ซึ่งเขาก็มี paper บอกว่าถ้าใช้ยาใช่ไหมคะ ร่วมกับการคุมอาหารและ
อืม
ใช้เอ็กซ์ไซส์เนี่ย มันจะยิ่งทำให้ไขมันนะออก burn ไปได้เร็วมากขึ้น
อืม
อืม
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
อืม
ก็ต้องไปหาคุณหมอที่คลินิกความงาม
ค่ะ
อ่า แล้วก็ให้คุณหมอแนะนำ อืม
ในโดสที่เหมาะสมกับเราเนาะว่าใช้ยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ อืม